สุดแสนเลิศล้ำละงดงามนะสง่าป้องยาเสพติดนะโครงการลานกีฬาลานการศึกษาลานวัดลานใจ งานนมัสการรอยพระพุทธบาททุกทิศโยมญาติต่างก็หลั่งไหล ขึ้นเขาคิชฌกูฏอันแสนยิ่งใหญ่สาม ขึ้นเขาใหม่ขึ้นเขาคิชฌกูฏเดือนสามเป็นต้นไปหลั่งไหลมาทำบุญท่านเปรียบ แสงธรรมที่นำส่องทางเป็นแสงสว่างไม่มีเสื่อมสูญสวรรค์ส่งฟ้าส่งท่านมาเสริมสร้างทางบุญให้มาเกื้อ
เสียงเริ่มแหบ
หนุนให้มาชี้นำ
เสียงเริ่มแหบ
โอเคเอา งานนมัสการรอยพระพุท
เอ๊ะต่อผิดด้วยเสียงมันแตกแล้ว
ธบาททุกทิศโยมญาติ
จริงไม่แตกหรอก
หลังไหลขึ้นเขาคิชฌกูฏอันแสนยิ่งใหญ่
ยัง
3 เดือน
ไม่ได้หา
เดือนสามก็ 3เดือนอยู่นั่นเอง
ยังไม่ได้หาที่ต่อเลย มันต่อไม่ถูกนะเวลาร้องฟังแล้วแตกจริงๆไม่เปล่าครับ
ฮะ
<laughs> ฟังมันเหมือนแตกแต่จริงไม่แตกนะที่มันเป็นที่ต่อไม่ผิดอยู่ตอนเนี้ย
ครับครับครับไม่แตกนะฮะ
ครับไม่แตก
โอเค ลานวัดลานใจ งานนมัสการรอยพระพุทธบาททุกทิศโยมญาติต่างก็หลั่งไหล ขึ้นเขาคิชฌกูฏอันแสนยิ่งใหญ่เดือนสามเป็นต้นไปหลั่งไหลมาทำบุญนะพอเที่ยวให้อาจารย์มันตกใจฮะมันเหมือนมันยังมันไม่ ลื่น
รีบไป
เดือนสามเป็นต้นไปหลั่งไหลมาทำบุญ มัสการรอยพระพุทธบาททุกทิศโยมญาติต่างก็หลั่งไหลขึ้นเขาคิชฌกูฏอันแสนยิ่งใหญ่เดือนสามเป็นต้นไปหลั่งไหลมาทำบุญท่านเปรียบแสงธรรมชี้นำมาส่องทาง โอ้ย โอ้ย ท่านเปรียบแสงธรรมชี้นำส่องทางเป็นแสงสว่างไม่มีเสื่อมสูญสวรรค์ส่งท่านมา